เศรษฐศาสตร์เป็นแขนงวิชาที่อยู่รอบตัวเรามาโดยตลอด ดังนั้นสำหรับใครที่อยากเริ่มต้นศึกษาวิชานี้หรืออยากให้ลูกน้อยของคุณได้เรียนรู้เศรษฐศาสตร์ตั้งแต่ยังเด็ก เราขอแนะนำหนังสือเล่มนี้เลยค่ะ เนื่องจากการ์ตูนชุดครอบครัวตึงหนืดเล่มนี้เน้นการนำเสนอความรู้วิชาเศรษฐศาสตร์ที่เกี่ยวข้องกับชีวิตประจำวันเป็นหลัก เช่น บัตรเครดิตการลงทุนสินค้าขายส่งเป็นต้น และที่สำคัญยังถ่ายทอดออกมาผ่านเรื่องราวฮาๆของเหล่าตัวการ์ตูนซึ่งทำให้คุณเพลิดเพลินกับการอ่านไปได้อย่างต่อเนื่องด้วยค่ะ นี้เลยค่ะ เนื่องจากการ์ตูนชุดครอบครัวตึงหนืดเล่มนี้เน้นการนำเสนอความรู้วิชาเศรษฐศาสตร์ที่เกี่ยวข้องกับชีวิตประจำวันเป็นหลัก เช่น บัตรเครดิตการลงทุนสินค้าขายส่งเป็นต้น และที่สำคัญยังถ่ายทอดออกมาผ่านเรื่องราวฮาๆของเหล่าตัวการ์ตูนซึ่งทำให้คุณเพลิดเพลินกับการอ่านไปได้อย่างต่อเนื่องด้วยค่ะ หนังสือเศรษฐศาสตร์ที่บอกเล่าถึงเศรษฐกิจในประเทศสหรัฐอเมริกา ซึ่งเขียนโดยเดวิดสมิธนักเขียนและนักลงทุนผู้มาพร้อมกับแนวทางใหม่ในการสร้างความปรองดองและความเสมอภาคทางเศรษฐกิจให้กับประชาชนชาวอเมริกัน โดยถ่ายทอดผ่านการบรรยายสภาพเศรษฐกิจของสังคมอเมริกัน พร้อมด้วยการวิเคราะห์และนำเสนอแนวทางการดำเนินเศรษฐกิจที่เป็นรูปธรรม ทำให้มุมมองด้านเศรษฐศาสตร์ของคุณกว้างขวางและลึกซึ้งขึ้น ถือเป็นหนังสือที่ช่วยเปิดโลกและเพิ่มองค์ความรู้ได้ดีทีเดียวค่ะ ผู้มาพร้อมกับแนวทางใหม่ในการสร้างความปรองดองและความเสมอภาคทางเศรษฐกิจให้กับประชาชนชาวอเมริกัน โดยถ่ายทอดผ่านการบรรยายสภาพเศรษฐกิจของสังคมอเมริกัน พร้อมด้วยการวิเคราะห์และนำเสนอแนวทางการดำเนินเศรษฐกิจที่เป็นรูปธรรม ทำให้มุมมองด้านเศรษฐศาสตร์ของคุณกว้างขวางและลึกซึ้งขึ้น ถือเป็นหนังสือที่ช่วยเปิดโลกและเพิ่มองค์ความรู้ได้ดีทีเดียวค่ะ หนังสือเล่มนี้ได้เจาะลึกหลักเศรษฐศาสตร์ที่เกี่ยวข้องกับคนจนและความจนโดยเฉพาะ ซึ่งถ่ายทอดผ่านผลงานวิจัยของสองนักเศรษฐศาสตร์รางวัลโนเบลปี ศ สองพันสิบเก้า ที่ชี้ให้เห็นว่าความจนและการตัดสินใจของคนจนนั้นมีที่มาที่ไปเสมอ พฤติกรรมทางเศรษฐกิจของคนกลุ่มนี้ไม่ใช่แค่ขาดความรู้ความเข้าใจเท่านั้น แต่พวกเขายังขาดการสนับสนุนจากคนรอบข้างด้วย ดังนั้นเนื้อหาในหนังสือจึงช่วยให้คุณลืมภาพมายาคติเดิมๆของคนจนไปและเข้าใจปัญหาความจนได้อย่างลึกซึ้งมากยิ่งขึ้นด้วย ของนักเศรษฐศาสตร์รางวัลโนเบลปี ศ สองพันสิบเก้า ที่ชี้ให้เห็นว่าความจนและการตัดสินใจของคนจนนั้นมีที่มาที่ไปเสมอ พฤติกรรมทางเศรษฐกิจของคนกลุ่มนี้ไม่ใช่แค่ขาดความรู้ความเข้าใจเท่านั้น แต่พวกเขายังขาดการสนับสนุนจากคนรอบข้างด้วย ดังนั้นเนื้อหาในหนังสือจึงช่วยให้คุณลืมภาพมายาคติเดิมๆของคนจนไปและเข้าใจปัญหาความจนได้อย่างลึกซึ้งมากยิ่งขึ้นด้วย เพราะทุกคนล้วนต้องวางแผนทางการเงินเพื่อครอบครัวของตนเอง เศรษฐศาสตร์ครอบครัวจึงไม่ใช่เรื่องที่ไกลตัวเลยล่ะค่ะ โดยในหนังสือเล่มนี้นอกจากจะมาพร้อมเนื้อหาที่เจาะลึกถึงเศรษฐศาสตร์ครอบครัวในหลากหลายประเด็นแล้ว ยังกล่าวถึงการวางแผนการเงินระดับครอบครัวด้วย ไม่ว่าจะเป็นการออมเงินการลงทุนภาษีและการประกันภัยครอบครัวทำให้คุณมองเห็นความสำคัญของเศรษฐศาสตร์ที่มีต่อครอบครัวได้อย่างชัดเจนยิ่งขึ้น เรียกได้ว่าเป็นหนังสือที่เหมาะสำหรับชีวิตประจำวันของทุกคนเลยค่ะ หนังสือเล่มนี้นอกจากจะมาพร้อมเนื้อหาที่เจาะลึกถึงเศรษฐศาสตร์ครอบครัวในหลากหลายประเด็นแล้ว ยังกล่าวถึงการวางแผนการเงินระดับครอบครัวด้วย ไม่ว่าจะเป็นการออมเงินการลงทุนภาษีและการประกันภัยครอบครัวทำให้คุณมองเห็นความสำคัญของเศรษฐศาสตร์ที่มีต่อครอบครัวได้อย่างชัดเจนยิ่งขึ้น เรียกได้ว่าเป็นหนังสือที่เหมาะสำหรับชีวิตประจำวันของทุกคนเลยค่ะ หนังสือเล่มนี้จะพาคุณไปทำความเข้าใจกับแนวคิดและหลักเศรษฐศาสตร์เบื้องต้นผ่านเรื่องราวต่างๆในชีวิตประจำวัน เช่น ทำไมชุดแต่งงานจึงเป็นสีขาว หรือทำไมร้านค้าประเภทเดียวกันมักตั้งอยู่ในละแวกใกล้เคียงกัน เป็นต้นซึ่งประเด็นต่างๆในหนังสือเล่มนี้ล้วนเป็นเรื่องที่คนส่วนใหญ่ไม่เคยขบคิด แต่บอกเลยว่าทุกประเด็นต่างมีเหตุผลและนัยยะทางเศรษฐศาสตร์สอดแทรกอยู่ทั้งสิ้น ทำให้ผู้อ่านได้ค้นพบแง่มุมทางเศรษฐศาสตร์ที่น่าสนใจมากมาย ซึ่งจะช่วยให้เข้าใจในหลักเศรษฐศาสตร์ได้ดียิ่งขึ้นค่ะ ทำไมชุดแต่งงานจึงเป็นสีขาว หรือทำไมร้านค้าประเภทเดียวกันมักตั้งอยู่ในละแวกใกล้เคียงกัน เป็นต้นซึ่งประเด็นต่างๆในหนังสือเล่มนี้ล้วนเป็นเรื่องที่คนส่วนใหญ่ไม่เคยขบคิดแต่บอกเลยว่าทุกประเด็นต่างมีเหตุผลและนัยยะทางเศรษฐศาสตร์สอดแทรกอยู่ทั้งสิ้น ทำให้ผู้อ่านได้ค้นพบแง่มุมทางเศรษฐศาสตร์ที่น่าสนใจมากมาย ซึ่งจะช่วยให้เข้าใจในหลักเศรษฐศาสตร์ได้ดียิ่งขึ้นค่ะ คุณคิดว่ารายการนี้เหมาะสมหรือไม่ แสดงความคิดเห็นสำหรับเรา คุณสามารถค้นหาลิงก์ผลิตภัณฑ์ในคำอธิบายของวิดีโอ อย่าลืมกดไลค์และสมัครรับข้อมูลช่องเพื่อติดตามรีวิวล่าสุด